สวัสดีครับผมประวันวิทย์คณิตสากลครับ ศิษยาภิบาลคริสตจักรสัมพันธ์บ้านตาหลวงอำเภอปัวจังหวัดน่านครับ วันนี้ดีใจครับที่จะมีโอกาสได้แบ่งปันคำพยานชีวิต ของตัวเองให้กับ พี่น้องและผู้ชมมีโอกาสได้ รู้จัก นะครับ ผมเกิดมาในครอบครัวที่ไม่เป็นคริสเตียน พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง บูชาผีครับ เมื่อมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในชีวิตหรือมีอุบัติเหตุ เราก็จะถือว่านั่นเป็นการกระทำของผี และผมเป็นบุคคลหนึ่งในตระกูลในครอบครัวของเรา ที่เจ็บป่วยไข้ง่ายๆสามวันดีสี่วันไข้ ชาวบ้านและญาติพี่น้องเราก็จะถูกก็จะกล่าวกันว่าผมถูกผีรังควานถูกผีตามล่าจะเอาชีวิต ผมมีน้ำหนักที่ไม่เพิ่ม น้ำหนักลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งชาวบ้านเพื่อนๆล้อกันว่าผมป่วยเป็นโรคเอดส์ ผมไม่กล้าออกจากบ้านไปเผชิญหน้ากับเพื่อนฝูงหรือ คนในหมู่บ้าน มีอยู่วันหนึ่ง มีใจอยากจะอ่านหนังสือพิมพ์ที่ อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้าน ก็พยายามออกแรงแล้วก็ไปอ่านหนังสือเพราะว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ พออ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ อ่านทุกหน้า มีอยู่หน้าหนึ่งเป็นหน้าโฆษณา ในหน้านั้นก็จะมีการโฆษณาบอกว่า เรียนฟรีบทเรียนทางไปรษณีย์ ผมรีบกลับบ้านโดยใช้ไม้เท้าค้ำยันแล้วก็ออกแรงเต็มที่เพื่อจะไปถึงบ้านเร็ว ไปขอเงินแม่ซื้อสแตมป์สองบาท แล้วก็เขียนจดหมาย ถึงสำนักพิมพ์ที่ ประกาศแจ้งให้เราเรียนบทเรียนทางไปรษณีย์ฟรีนั้น ประมาณสองอาทิตย์เขาก็ส่งเอกสารมาให้ผมทันทีที่ผมเปิดเห็นหนังสือนั้น เป็นถ้อยคำที่มาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ทั้งนั้น เป็นบทเรียนตั้งแต่ประถมกาล จนถึงวิวรณ์ ผมก็อ่านผมก็เขียน ด้วยท่าทีที่งงๆเพราะว่าไม่มีใครบอกผมว่าพระเจ้าคือใคร พระเยซูคริสต์คือใครโลกนี้เกิดขึ้นมาอย่างไรไม่มีใครบอกผมแต่ผมอ่านจากหนังสือแต่ไม่ค่อยเข้าใจก็ทำ บทเรียนตอบคำถามไปอย่างนั้น เมื่อมีโอกาสได้อ่านเรื่อยๆก็เกิดการประทับใจพระเยซูคริสต์ในบทเรียนที่ที่บันทึกไว้นั้น ประทับใจตอนที่พระเยซูคริสต์ รักชาวบ้าน ให้โอกาสชาวบ้านเข้าใกล้ๆพระองค์ โดยเฉพาะคนที่เจ็บป่วยไข้ คนที่มีโรคประจำตัว คนที่ถูกผีรังควาน ซึ่งมันตรงกับบริบทของตัวเองที่เป็นอยู่ ก็เกิดการประทับใจพระองค์และอยากรู้จักพระองค์มากขึ้น มันมันเป็นการจุดประกายให้เห็นว่ามันเกิดมีความหวังเกิดขึ้นในชีวิต เช้าวันหนึ่งของวันอาทิตย์ ก็เลยตัดสินใจไปที่โบสถ์ของอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งติดติดกับหมู่บ้านของตัวเอง ขอเข้าร่วมนมัสการกับพวกเขา ภายหลังจากที่เลิกจากการนมัสการก็ขอพระคัมภีร์ กีเดียนของเขามาอ่าน ผมใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์กีเดียน หนึ่งอาทิตย์อ่านจบทั้งเล่มตั้งแต่พระธรรมมัทธิวถึงวิวรณ์ ในขณะที่อ่านก็เห็นว่าพระเจ้า ทำการมากมายในชีวิตของคนในในพระคัมภีร์ และก็มองเห็นภาพของตัวเองชาวบ้านและเพื่อน ในโลกนี้มากขึ้นและชัดเจนขึ้น ก็เลยตัดสินใจแสวงหาพระองค์อย่างเป็นทางการมากขึ้นตั้งใจทุกวันอาทิตย์ไปโบสถ์ เวลามีเขามีกิจกรรมสามัคคีธรรมกันที่ไหนของคริสเตียน ขอไปร่วมกับเขา เริ่มรู้จักพระองค์มากขึ้นมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วคริสตจักรจัดงานฟื้นฟูขึ้น คืนนั้น จำได้ดีวันที่ยี่สิบสามเดือนตุลาคม ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ผมได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ อาจารย์ท่านนั้นเทศนาบอกว่าถ้าคนเราไม่กลับใจ ไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์ สถานที่อยู่ของเราในอนาคตคือบึงไฟนรก สิ่งนั้นทำให้ผมเกิดความกลัวจำเป็นต้องรับพระเยซูคริสต์ด้วยอีกอย่างที่สองที่ผมมีแรงจูงใจอยากจะรับพระองค์เพราะว่า สัมผัสได้ว่าพระเยซูคริสต์องค์นี้ เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ที่พระองค์เป็นแพทย์ท่านเดียวที่จะทำการในชีวิตของผมได้และพระองค์นั่นแหละจะคือผู้ที่จะทำการรักษาชีวิตของผมได้ ก่อนหน้านั้นผมแบก ความไม่สบายของผมนั้นไปหาคุณหมอ คุณหมอตรวจร่างกายของผมพบว่าผมป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว อาการผมจะปวดตรงขมับตรงนี้และก็ออกไปที่ท้ายทอย ผมเดินไม่ได้ผมเหนื่อยมากเวลาปวดหัวทีเนี่ยหัวมันจะระเบิด มันทรมานมากกินข้าวได้นิดเดียว บ่อยครั้งก็บอกกับพ่อกับแม่ว่าอยากตายแต่ไม่รู้จะทำยังไงให้ตัวเองตาย แต่ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ ผมพบคำตอบแล้ว พระเยซูคริสต์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ภายหลังจากที่ผมต้อนรับพระเยซูคริสต์ในคืนนั้น ผมถวายตัวทันที อีกไม่กี่อาทิตย์ ผมไปเรียน พระคัมภีร์ ผมถวายตัวเรียน ภายหลังจากนั้น เรียนพระคัมภีร์สามปี อาทิตย์สุดท้ายที่ผมจะจบหลักสูตร ผมมีโอกาสได้ไปพบหมออีกครั้งหนึ่ง คุณหมอ ก็ตรวจร่างกายผมตามปกติที่ที่ตรวจเป็นหมอที่ เป็นหมอที่ถนัดในเรื่องของโรคหัวใจโดยตรงซึ่งเป็นหมอที่อยู่โรงพยาบาลสวนดอกเชียงใหม่ ผมทึ่งในวันนั้นกับผลการตรวจ หมอเองก็ทึ่งด้วย หมอถามผมว่า เธอไปทำอะไรมากับหัวใจของเธอ วันนี้หมอฟัง หัวใจจังหวะเต้นของหัวใจผมคุณหมอไม่พบเสียงรั่วของหัวใจ ผมลุกขึ้นมายืนเฮต่อหน้าหมอบอกกับหมอว่าพระเจ้ารักษาผมแล้ว และผมมีความมั่นใจ นี่แหละ แพทย์ผู้ประเสริฐที่แท้จริง ได้มาให้ผมสัมผัส ให้ผมมีโอกาสได้ รับใช้พระองค์ ถวายตัวให้กับพระองค์ใช้ ผมอยากจะท้าทายพี่น้องทุกท่าน ที่ฟังรายการนี้ที่ชมรายการนี้อยู่ นะครับ พระเยซูคริสต์ ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่หลายคนคิดว่าพระองค์เป็นเทพเจ้า แต่พระองค์เป็นพระเจ้าแท้แต่พระองค์เดียวที่มีฤทธิ์อำนาจที่ไม่จำกัด พระองค์พร้อมจะเสด็จเข้ามาเป็นเจ้าของชีวิตของเรา พระองค์พร้อมที่จะเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐรักษาความบกพร่องในชีวิตของเรา พระเจ้าของพระเจ้าบอกอย่างนี้ครับบอกว่าเพราะเรา ผูกพันกับเขา เราจึงช่วยเขาให้พ้น เราจะตั้งเขาไว้ในที่สูง เพราะเขารู้จักนามของเรา เขาจะร้องทูลเรา และเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและสำแดงความรอดของเราแก่เขา ขอพระเจ้าอวยพระพรพวกเราทุกคนครับ สวัสดีครับ